Kick.
สวัสดีค่ะสบายสไตล์แม่นะโมจ้าพี่น้องจ้ากินอีกแล้ววันนี้กินส้มตำอีกแล้วพี่น้องจ้า มีตำบักฮุงนะคะเนาะตำบักฮุงไข่เค็มจ้ะพี่น้องจ้า ไข่เค็มส้มตำไข่เค็มนะคะเนาะแซ่บๆพี่น้องจ้าแคบหมูคือเก่าจ้าแคบหมูแล้วก็วันนี้มีหอยแมงภู่ มีน่องไก่ด้วยนะจ๊ะมีน่องไก่ด้วยผักจ้ะพี่น้องจ้า ผักของเราก็มีชะอมจ้ะผักแป้นเนาะค่ะเนาะมะเขือเนาะค่ะเนาะ มากิน ซอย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 น้ำกันเนาะค่ะเนาะซอยซอยน้ำกัน ข้าวเหนียวคือเก่าจ้ะพี่น้องจ๋าข้าวเหนียวมา กินข้าวเย็นกินข้าวเย็น มาพี่น้อง หอยแมลงภู่ตัวใหญ่สดๆจ้ะ ผักคาอย่างงามๆ กินมือได้ครับได้ก็ว่าเบื่อนะคะเนาะตำบักหุ่ง แคบหมูกรอบๆแคบหมูกรอบๆ ได้กินเนาะพี่น้องมาเด้อมาเด้อ ได้อะไรกินจ๊ะมากินด้วยกัน หอยแมลงภู่ตัวใหญ่สดๆเลยจ้ะ ซื้อมาจากตลาดนัด มาหนึ่งเอาแซ่บคัก เยี่ยมเยี่ยม อร่อยแซ่บเบอร์ ทำเองกินเองเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะทำเองกินเอง อร่อยแซ่บเบอร์ มาคำใหญ่จ้ะ หอยตัวใหญ่ๆสดๆนะคะพี่น้องจ๋า ผักแป้น ทำไมข้าวเหนียว
ไม่เอาครับ จะอิ่มแล้ว
ซดน้ำตำหุ่งพี่น้องจ้า มาจ้ะมา ข้าวเหนียวก็ฮ้อนตำหุ่งก็เผ็ด เผ็ดน้ำกันคันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บเนาะค่ะเนาะ ถ้าไม่เผ็ดก็ไม่อร่อย แบบ ผักขากับงามพี่น้องงามครับ ปลูกเองกินเองเนาะจ้ะเนาะ ปลูกเองกินเอง ปลอดสารพิษจ้ะ อยู่ข้างบ้านแม่นโมมีเบิดเลยที่แม่นโมทายให้เบิ่งล่ะเดี๋ยวจังน้อยมันกำลังโป่งจ้ะมันกำลังถือฝนแต่แม่นโมสิไปทายสิไปเฮ็ดคลิปอีกเนาะค่ะเนาะ มันกำลังโป่งแต่ก็ตัดไม่กินหลายรอบแล้ว เดี๋ยวจะไปทายเบิ่งอีกเทิงผักแป้นเทิงผักขาเนาะค่ะเนาะเทิงผักอีเลิศเทิงใบโหระพา มีครบเบิด ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์เนาะค่ะเนาะใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ พื้นเล็กๆพื้นที่น้อยๆเนาะค่ะเนาะ อันใดพอปลูกใส่กระถางได้ก็ปลูกพี่น้องจ๋า แมงภู่ตัวใหญ่เลยพี่น้อง สดๆใหญ่ๆตัวหวานๆเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเอาน้ำจิ้มมาให้อยู่แต่ว่าแม่นโมบ่เอา มากินกับตำบักหุ่งเนาะค่ะเนาะ เข้ากันดีครับ เข้ากันดีมากหอยแมลงภู่แคบหมูหอยแมลงภู่กับแคบหมูกับส้มตำ แซ่บเวอร์พี่น้องจ๋า รสชาติแซ่บเวอร์ มาอย่ามา อร่อยแซ่บเวอร์เนาะค่ะเนาะ ผักขาจ้ะ หมักผักขาแม่นโมหมักผักขา มาจ้ะพี่น้องจ้ะ ไข่เค็มกับพอดีกินจ้ะไข่เค็มพอดีกินแซ่บ เฮ็ดเองเนาะค่ะเนาะ ทำไข่เค็มเอง ซื้อไข่เป็ดมาแล้วมาเฮ็ดเองทำเอาเองทุกอย่างเนาะค่ะเนาะแต่ว่าหอยบ่ได้ไปหาเองซื้อมาแล้วมานึ่งเองพี่น้องจ๋า กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะเนาะ ทอดใส่ไข่กับแซ่บพี่น้อง หอยแมลงภู่เอาเจียวใส่ไข่ก็อร่อยเนาะค่ะเนาะ กินกับตำบักหุ่งเอามานึ่งสดๆพี่น้องจ๋าเอามานึ่งสดๆบาน ตัวใหญ่ๆ3 โล 100บางมื้อก็โล50 บาทแล้วแต่จังบาทเนาะค่ะเนาะ มาจ้ะ ไข่เค็มไข่แดง กินบ่เบื่อกับแม่นตำบักหุ่งพี่น้องจ๋ากินไม่เบื่อกับส้มตำ กินได้ทุกคาบอีหลี คิดอิหยังบ่ออกบอกว่าถือกับส้มตำก่อนเนาะค่ะเนาะ คิดอะไรไม่ออกก็คือส้มตำก่อน ตำบักหุ่งกินกับหยังก็แซ่บค่ะเนาะ คิดไม่ออกบอกไม่ถูกส้มตำอย่างเดียวพี่น้องจ๋า กินบ่เปิดบ่อิ่มบ่เบื่อบ่นายพร้อม กินได้ทุกมื้อ แคบหมูก็กรอบกรอบเลย อู้แซ่บพี่น้องจ๋า มากินด้วยกันมากินด้วยกันอร่อยแซ่บเวอร์แซ่บเวอร์พี่น้องจ๋า <laughs> อร่อยแซ่บเวอร์จ้าพี่น้อง ตำเผ็ดๆนะคะนะ ตำบักหุ่ง เป็นน้ำมะขามเปียกพร้อม แซ่บแม่นโมมัก เผ็ด เปรี้ยวนะคะออกเปรี้ยวส้มตำแม่โม รสชาติไขมันนะคะเนาะรสชาติของแต่ละคนบ่คือกัน คันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บพี่น้องจ๋า ถ้าไม่เผ็ดก็ไม่อร่อย ต้องเข่าปิด แตงกวาแก้เผ็ดจ้ะ แซ่บ มาจ้ะ ส้มตำเผ็ดๆเนาะค่ะเนาะ รสชาติเผ็ดๆแซ่บเบอร์แซ่บเบอร์พี่น้องจ๋า อิ่มแล้วอิ่มแล้วพี่น้องจ๋าอิ่มแล้วจ้าวันนี้ แม่นะโมพาพี่น้องมากินตำบักหุ่งแซ่บๆจ้ะพี่น้องจ๋าหอยแมลงภู่โตใหญ่ๆจ้ะพี่น้องจ๋า แคบหมูเนาะค่ะเนาะผักสดเยอะๆพี่น้องจ๋าแซ่บเวอร์แซ่บเวอร์จ้ะพี่น้องจ๋าอิ่มแล้วจ้ะอิ่มแล้วนะคะเนาะพี่น้อง ถ้าใครมักชอบที่นี่อย่าลืมกดไลค์ให้แม่นะโมด้วยนะจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นะโมจ้าและอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 งเด้อพี่น้องจ๋าเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะเนาะมื้อนี้แม่นะโมก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
Kick.